สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองแจชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับ อ่าเสาร์วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องเป็นเสาร์ที่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วพี่น้อง กำลังสิเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วพี่น้องต้นฤดูฝน สองสามมื้อมาก็ฝนตกแล้วพี่น้องตลาดนัดนี่ก็ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะมีน้ำขังพี่น้องเนาะนี่เบิ่งให้ถ่ายทำถึงแต่บรรยากาศทั้งหน้าตลาดเลยพี่น้องมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมบรรยากาศข้างนอกมีการขาย อ่าผลิตภัณฑ์อาหารงัวพี่น้องนี่ข้าวโพดสับ ทางนี้ก็หญ้าพี่น้องเต็มเป็นแนวเป็นแถวตามถนนไปนี่มีแต่หญ้านะพี่น้อง ผู้ใดมาชมงัวชมควายตลาดนัดได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมื้อนี้ฝนตกเอางัวเอาควายออกคอกบ่ได้ก็หญ้านะพี่น้องเพิ่นมีหญ้าจำหน่ายนะครับ ตลอดแนวทางพี่พี่น้องนะครับนี่ก็ข้าวโพดสับนะครับผมผู้ใดสนใจก็มานะครับมาซื้อนำเพิ่นได้ราคาเป็นกันเองพี่น้องนี่ข้าวโพดสับเพิ่นมาจากอำเภออาจสามารถนะพี่น้องเต็มรถนะพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลระดาฟาร์มก็ เป็นลูกค้าเพิ่นประจำนะพี่น้องมื้อนี้ก็เอาหากระสอบพี่น้องเพิ่นเพิ่นบริการถึงที่ นี่ทางหน้าตลาดก็มีร้านค้าแล้วพี่น้องร้านค้า จำหน่ายสินค้าต่างๆเลยพี่น้องเนาะนี่ มีร้านค้าขาย อาหารขาย ทุกอย่างเลยพี่น้องนี่มื้อนี้ทางเข้าเลยพี่น้องมื้อนี้ผมพาย่างเบิ่งบรรยากาศตั้งแต่ทางเข้าตลาดนัดเลยพี่น้องนี่รถงัวรถควายกำลังเข้ามาพี่น้องนะครับผมนี่ กำลังเข้ามาอ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งพี่น้องซอยกันกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านสมหวังชาแนลเฮานำแน่นี่ข้าวจี้พี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลฝากท้องไว้ทุกอาทิตย์ เอาวันนี้ <laughs> กำลังจีเนาะเบิ่งข้าวจีแซ่บๆพี่น้องนะครับผมผู้ใดมาตลาดแล้วก็มาอุดหนุนเพิ่น นะครับผม
นี่ยายนางนะ
อ่า
สามอันเด้อจ้ะ
อ่ะ จังสิออกมาเอาครับนี่ฝากท้องไว้กับเพิ่นนี่แหละข้าวจีแซ่บๆพี่น้อง อ่า
ไข่เจียวพร้อมเด้อ
อ่าไข่ปิ้งพร้อมเพิ่นว่าอ่ะไปพี่น้องพาย่างเข้าไปทางใน อ่านี่คือบรรยากาศ หน้าตลาดแล้วพี่น้องนี่มีร้านค้าขายของ นะพี่น้องขายของนี่รถกำลังเข้ามาพี่น้อง รถกำลังต่อแถวเข้ามาเลยนะครับผม อ่ะ ผู้ใดอยากมา เดินชมเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดนัดก็มาได้พี่น้องนะครับผม ตลาดนัดเพิ่นก็ตั้งอยู่ ที่ถนนใหญ่ละทางไปมาสะดวกพี่น้อง สายรอบเมืองร้อยเอ็ดนะพี่น้องเนาะ บ้านหนองแจนะครับผม ตลาดชมภูบุตรไปมาง่าย รถแน่นพี่น้องมื้อนี้รถแน่นพี่ รถงัวรถควายเข้ามาแน่นเลยพี่น้องนะครับผมแน่น มีหลายโซนพี่น้องโซนนี่ก็เป็นโซนงัวนี่ เพิ่นกำลังลงนะพี่น้องพุ่น แน่นเลยพี่น้องกำลังลง ต่อคิวกันยาวลงมาทางใดหลายอยู่พี่น้องพุ่น โซนต่อไปก็เป็นโซนควายพี่น้องทางพุ่นนะพี่น้อง อ่าตลาดจะแฉะพี่น้องฝนฟ้าลงสองสามมือมานี่แฉะ นะพี่น้องนี่เบิ่งบรรยากาศอ่ะ อ่ะเพิ่นกำลังถอยกันอ่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ้านสมหวังจะได้ถ่ายทำนะครับผมให้พ่อพี่น้องได้เห็น บรรยากาศตั้งแต่ เข้าสนามเลยพี่น้องไปเรื่อยๆเนาะย่างไป อ่ะ สิพาไปเบิ่งควายก่อนพี่น้อง มื้อนี้ ควายทำท่าจะเข้าหลายพี่น้องพี่ ควายเผือกอยู่ทั้งรถก็ยังยังอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ลงรถอยู่หลายอยู่พี่น้อง ฝนกำลังลงเม็ด <laughs> ฝนกำลังลงเม็ดพี่น้องนะบรรยากาศที่ตลาดเบิ่งฟ้าพี่น้อง ฟ้าฝนฝนน้ำแฉะ โอ้พี่น้องมื้อนี้อ่ะ อ่ะเบิ่งไป บ้านสมหวังชาแนลสิพาย่าง ชมควายเป็นลายโต อ่ะมันบรรยากาศบรรยากาศคึกคักแฮงพี่น้องเบิ่งพูดนะคึกคักเต็มเลย เต็มเลยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อ่ะ ไปพี่น้อง ป้าโธ่ <laughs> อึ่ง อึ่งหรือกบอึ่งพี่น้องอึ่งโอ้ยอึ่งเข้าตลาดพี่น้องมื้อนี้อึ่งเพิ่นขายจังไดอึ่ง โลละสองร้อยห้าสิบพี่น้องโอ้ยอึ่งเนี่ยพี่น้องอึ่งฝนตกมาก็มีอึ่งแหละพี่น้องมีอึ่งนะผมมาจำหน่ายนำนะครับผม อ่ะเบิ่งอ่ะ ย่างไป ชมควาย นี่ถ่ายทำให้บรรยากาศตาเช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ รอล่ะพี่น้องรอในหอยเพิ่นเขาที่เขาทางก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฝนมาก็เย็นชุ่มฉ่ำแล้วพี่น้องแต่ว่าก็อยากแฉะแน่ อ่าอยากแฉะแน่พี่น้องอ่ะ มา สิเปิดคลิปนำ ห้อยก้อยนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นคืออยู่นอกเนาะรถไหวมา หลายๆสิเข้าหาเพิ่นได้บ่ นะครับผมเบิ่ง อ่ะ นะ เบิ่งซะก่อนพี่น้องมันเข้าบ่ทันได้ <laughs> พูดอะคึกคักแฮงพี่น้องคึกคักแฮง อ่ะสิเข้าไล่โต เพิ่นกำลังวัดกันล่ะเขาห้อยก้อยกำลังวัด สิมาสวัสดีเพิ่นห้อยก้อยเพิ่น เบิ่งพี่น้อง สวัสดีครับ มาพ้อห้อยก้อยอยู่ทางนอกเอาก่อนเลยเปิดคลิปได้ห้อยก้อยมื้อนี้ เปิดคลิปกับแม่บักใหญ่งามๆท้องบ่แม่ท้องเลยพี่น้องเพิ่นวัดแล้วสูงเท่าใดบ่หั่นนี่ ร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้องโอ้ยควายแม่บักใหญ่ ควายหน้าตาสดนะพี่น้องท้องแล้วท้องอ่างลางเลย เบิ่งท้องเพิ่นถ่ายใกล้ๆเด้อพี่น้องถ่ายไกลบ่ได้รถก็หลาย อืม ขออนุญาตเด้อ เพิ่นน่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเต็มโตต้นโตเพิ่น เนาะพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งถ่ายเพิ่น ถ่ายไกลบ่ได้พี่น้องขอโทษขออภัย ควายห้อยก้อยเดี๋ยวบ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดไว้เท่าใดแม่บักใหญ่ท้องอ่างลางท้องบักใหญ่พี่น้อง อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่อ่ะเบิ่งห้อยก้อยเพิ่นสิหมานตาเช้าบ่ครับผม
ขายราคา
<laughs> เปิดเท่าใดห้อยก้อย หกสิบห้าเพิ่นกำลังต่อรองบ่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ หกสิบห้าเนาะเอาฝากเบอร์โทรห้อยก่อนนี่
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สองสองศูนย์เก้า
สองสองศูนย์เก้าห้อยก้อยร้อยเอ็ดจังหวัดบุรีเพิ่นได้แม่บักใหญ่แม่ท้องมา เปิดไว้หกสิบห้าพี่น้องผู้ใดสนใจเขาโทรมาต่อรองกับห้อยก้อยได้เอาขอบคุณหลายๆมันมาเด้อย่างต่อพี่น้อง แน่นหลายเนาะมื้อนี้เนาะยื่นนำอ่ะมาเบิ่งแม่บักใหญ่เพิ่นสิ สะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ ขออนุญาตอันแม่เพิ่นบ่อ๋อลูกเพิ่นบ่ <laughs> แม่เพิ่นบ่ลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้อง
ลูกสาวปังแปดริ้ว
มาอีหล่ะปังแปดริ้วมาลูกมาพี่เข้ามาพี่ย่านรถนะโอ้มันอันนี้ลูกเพิ่นอุ้ยแม่ใหญ่ครับพี่น้อง แม่บักใหญ่พี่น้อง สูงร้อยสี่สิบขึ้นแน่นอนแม่เพิ่นเดี๋ยวสิถามรายละเอียดความสูงแม่เพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นปังแปดริ้วลูกสาวเพิ่นว่าแต่ได้เดือนสองเดือนเนี่ยพี่น้องงามๆนี่ ลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้องปังแปดริ้วแม่เพิ่นว่าใหญ่เถอะพี่น้องป้าโธ่เดี๋ยวมาเบิ่งความสูงสูงเท่าไหร่ครับ ร้อยสี่สิบอุ้ยพี่น้องแม่บักใหญ่สูงร้อยสี่สิบแข้งขาต้นโตงามใหญ่งามพี่น้องพูดอะ เจิ้นเทินเลย นี่ลูกสาวเพิ่น เปิดเท่าใดบาทนี่
นั่นเจ็ดหาพันครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันพี่น้องสิบเจ็ดห้าพันเพิ่นเปิดไว้อุ้ยสุดยอดเลยเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สองสี่ครับ
ห้าสี่สองสี่ห้อย
ห้อยเอกครับ
ห้อยเอก
ครับผม
ร้อยเอ็ดบ่ฮึ
เอกร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดอุ้ยพี่น้องแม่บักใหญ่ แสนเจ็ดกับห้าพันพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่ลูกปังแปดริ้วแม่ใหญ่สูงร้อยสี่สิบสุดยอดผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ห้อยเอกร้อยเอ็ดพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อุ้ยคือคักพี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งขี้ตมพี่น้อง <laughs> อาดฝนตก นี่แต่ขี้ตม รถก็หลายควายก็หลาย ไปจังไดเนาะบาดนี้พี่น้องอ่ะ รอจังหวะนิดนึงพี่น้อง รอจังหวะรอจังหวะหลายอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้ หลายอีหลี ไปไปไปโอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องพูดอะรถนายห้อยนายห่างเพิ่นมา อ่ะพาขออนุญาตพายางขี้ตมพี่น้องเอ้ยขี้ตม สมาโพดเถขี้ตม ปาด สวัสดีครับขออนุญาต มันท้องบ่นี่ โอ้บ่ท้องควายเนื้อ โอ้เป็นควายเนื้อปาดพี่น้องควายแม่เนื้อแม่บักใหญ่เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ สี่สิบห้า อันเนื้อก็เนื้ออีหลีเด้พี่น้องปาดมันเอามาแต่ไสคือโพดเนี่ย อุ้ยเกษตรวิสัย ปาดพี่น้องนี่เขาเอิ้นควายอ้วน มันกินอิหยังมาโพด <laughs> อ้วนแห้งเนาะ กินหญ้าดีเนาะแบบบ่เงยหน้าพี่น้องหญ้ามันหลาย โอ้ยเปิดเท่าไหร่ก่อน สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ความสูงเพิ่นร้อยสามสิบสามได้สามสิบสามบวกเด้อแต่ว่าอ้วนแห้งพี่น้องใหญ่แห้งอีหล่ะหน้าหมอท้องชัดเจนแต่ว่าอุ้ยสุดยอดเลยเกษตรวิสัยเนาะเพิ่นมาเนาะเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
สองสามศูนย์ห้า
สองสามศูนย์ห้าควายเนื้อซ้ายเนื้อเพิ่นเปิดไว้สี่สิบห้าโตบักใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลีเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นมาจากเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดเฮาใหญ่อ้วนสุดยอดพูดนะโอ้ยพี่น้องอ่ะย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งป้าโทห้อยวุฒิได้มามื้อนี้สวัสดีครับสมาได้มาหลายแท้มื้อนี้มันหมานเด้อให้ได้ขายบ่สู้โต <laughs> ขายยากหลายจังใดมาเจอมางามแต่สีดอกเหล้าพี่น้องงามงามแม่สาวหน่อยต้นโตหนาหมอท้องชัดเจนเลยบักผ้าเพิ่นแข้งขาดีดีพี่น้องสูงร้อยสามสิบได้บ่
บ่ถึงครับ
บ่ถึงปานใดเนาะ
เก้ากว่า
ร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าได้อยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าสูงหลายเติบอยู่สีดอกเหล้าเบิ่งพี่น้องงามแม่สาวน้อยตัวนี้ต้นโตยาวหางยาวเครื่องดีพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องแม่สาวน้อยเดี๋ยวจะฟังราคานะเพิ่นเบิ่งแม่บักใหญ่อีกแม่นึงอ่ะแม่บักใหญ่ทายถ้ำเทื่อเดียวหางเพิ่นงามพี่น้องต้นโตดีดีท้องบ่ท้องเดี๋ยวสิถามรายละเอียดให้เด้อพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นไปซะก่อนแม่ใหญ่อีหลีตัวนี้สูงร้อยสี่สิบได้แล้วผมว่าตัวนี้ยาวยาวงามอีกแม่สาวหน่อยนึงสีเหลืองอุ้ยหุยสูงประมาณร้อยสามสิบได้ตัวนี้ตัวนี้ได้บ่ร้อยสามสิบเนาะตัวนี้ได้หน้าหมอท้องชัดเจนแม่สาวน้อยตัวนี้ร้อยสามสิบเอาฟังราคาบานตัวนี้
เศร้าเก่าครับ
เศร้าเก้าตัวกลาง
สี่หมื่นเก้า
สี่สิบเก้า
เศร้าเก้าคือกัน
เศร้าเก้าโอ้สองแม่สาวทอกันยี่สิบเก้าโอ้ยราคาควายห้อยวุฒมีคือถือแท้อันเป็นห้อยวุฒควายถืออีกแล้วเด้นี่
ตามสภาพ
<laughs> เศร้าเก้าเศร้าเก้ากับ
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่สิบเก้าพี่น้องท้องบ่ต่อกลาง
บ่จากคือกันครับ
บ่ทันจากเนาะเอาไปรุ่นเอาเนาะโอ้ยพี่น้อง
ไม่รู้เนาะกันครับ
ห้อยวุฒได้มากมื้อนี้สามแม่แม่สาวน้อยสองตัวราคาทอกันทายรายละเอียดให้เบิ่งแล้วพี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากเบอร์โทรในบ้านนี่
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
สี่เจ็ดสามสองครับ
สี่เจ็ดสามสองห้อยวุฒโพไซอุบลราชธานีเพิ่นได้มาสามแม่แม่สาวสองตัวสองเก่าทั้งสองตัวแม่บักใหญ่นั่นสี่สิบเก้าพี่น้องเพิ่นเปิดไว้สี่สิบเก้าหรือสามสิบเก้ากว่า
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าพี่น้องแม่บักใหญ่ได้นั่นอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อให้ได้ขายเบิดทั้งสามตัวเบิ่งบรรยากาศพี่น้องคือคักอีหลีมื้อนี้บรรยากาศคือคักฝนก็ลิ่นๆเหมาะอยู่สำหรับควายนะครับพี่น้องฝนตกนะครับพี่น้องอ่ะให้ชมบรรยากาศไปนำราคาควายกับพอฟังเด้พี่น้องพอต่อรองช่วงนี้เนาะกำลังเข้าสู่หน้าหน้านะครับผมก็กำลังอ่าราคาก็กำลังพอซื้อนะเพิ่นพี่น้องอ่ะเบิ่งบรรยากาศ ย่างไปอีกอุ้ยขี้ตมพี่น้องพาลุยขี้ตมอ่ะมื้อนี้ก็วันที่สิบสามเลยพี่น้องวันเสาร์ที่สิบสามพฤษภาคมมื้ออื่นวันที่สิบสี่พฤษภาคมช่วงกำลังย่างนี่ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเนาะพี่น้องเนาะไปใส่สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ใดอยู่เขตใดจังหวัดใดก็ไปเลือกตั้งเนาะพี่น้องเนาะจะนอนหลับทับสิทธิ์พี่น้องไปใส่สิทธิ์กับของเลือกคนดีเข้าสู่สภาเลือกคนที่มักนะผมเลือกพรรคที่ชอบอย่าตามกระแสอย่าไปตามเขาว่าเขาว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาตามกระของมักเนาะพี่น้องเนาะเพื่อไปใช้สิทธิ์เพื่อที่เอาอ่าคนเข้ามาบริหารชาติไทยนะชาติบ้านเมืองเฮาให้เจริญเนาะพี่น้องเนาะนะครับอย่าไปตามกระแสเพิ่นเอาตามที่เฮามักก็แล้วกันอย่าไปว่าเขาว่าเขาว่านะเฮาสิได้เสียใจภายหลังเอาคนที่เฮามักโลดพี่น้องเนาะอ่ะก็ออกไปใช้สิทธิ์นะครับนำกันหลายๆพี่น้องอ่าเฮาสิบ่ได้จมว่าโอ้ยอ่าเลือกมาแล้วก็บ่ดีเฮาสิบ่ได้จมเฮาต้องไปเลือกเองพี่น้องไปใช้สิทธิ์เองเนาะอ่ะอย่าลืมก็แล้วกันมื้ออื่นพี่น้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซะอ่ะย่างต่อนี่เว้าไปนำเด้ย่างมันย่างยากพี่น้องขี้ตมก็มีควายก็หลายนะพี่น้องนี่คือบรรยากาศนะผม
บ่เงินบ่พออีกแล้ว
อ่ะ ตลาดนัดชมภูบุตรนี่คึกคักพี่น้องคึกคักแฮงอ่ะคึกคักอ่ะสิพาย่างโอ้ยสายเนื้อก็หลายพี่น้องมื้อนี้สายเนื้อหลายสังเกตเบิ่งว่าสายเนื้อเข้าตลาดหลายพี่น้องมื้อนี้นะพี่น้องสายเนื้อสายขุนเข้ามาหลายย่างยากนักตีน <laughs> โอ้ยได้จังได๋มามื้อนี้สายผู้บ่ตัวผู้บักผู้น้อยงามๆพี่น้องบักผู้น้อยแขนจ้อก็เขาห้อยเทียมมื้อนี้เขาห้อยเจียมเปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่สองหมื่นกับหนึ่งพันเขาห้อยเทียมพี่น้องตนโตที่ดีโอ้บักหลา <laughs> มาส้นอันขี้ตมหลายหนักตีนซั่นเด้เดี๋ยวนี้โอ้ยย่างยากเอามามาอีหล่ะมามา มารถเอารถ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 มันตื่นพี่น้องตื่นกล่องนี่พี่น้องราคาควายแต่ว่าตนโตเพิ่นดีอยู่เป็นตาซื้ออยู่เป็นตาต่อรอง สองหมื่นกับหนึ่งพัน สองหมื่นกับหนึ่งพัน เนาะ สองหมื่นกับหนึ่งพัน ของหอยเทียมบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
หนึ่งแปดสองหนึ่ง
หนึ่งแปดสองหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้บักผู้น้อย สองหมื่นกับหนึ่งพัน ตนโตที่ดีงามอยู่อ้าวมันมาเด้อขอบคุณหลายๆมื้อนี้สายเนื้อหลายๆพี่น้องนี่มาเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนึงงามงสวัสดีครับขออนุญาตแม่สาวหน่อยเนาะแม่สาวหน่อยควายงามเพิ่นอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามันบ่ทันเต็มปานใดตอนเนาะควายขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องต้นโตดีสีสันดี งามเป็นตาหากอยู่ควายน้อยตัวนี้พี่น้องสูงร้อยยี่สิบเท่าใดประมาณร้อยยี่สิบกว่าเนาะ
ประมาณนี้ครับประมาณร้อยยี่สิบครับยี่สิบเอ็ด
ประมาณนี้หน้าหมอทองชัดเจน ลูกมีเท่ามีก่ออยู่เด้อพี่น้องเบิ่งต้นโตสีสันหางเพิ่นเครื่องเพิ่นแต่ว่าบ่ทันเต็มปานใดพี่น้องเอาไปใส่หญ้าเอาเปิดเท่าใดซ้ำนี่
เปิดไว้สามหมื่นครับ
สามหมื่นถ้วนพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เด้อนี่
ครับต่อรองได้ครับ
สามหมื่น
ครับ
ส่งฟรีอยู่บ่
ตรงฟรีคือกันนะครับผม
ถ้าได้ราคากันเนาะส่งฟรีคือกันได้ราคากันเอาฝากเบอร์โทรในบัด
ครับผม ครับ ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองสามสี่
สองสามสี่
สามเก้าเจ็ดแปดครับ
สามเก้าเจ็ดแปด สามหมื่นถ้วนพี่น้องต่อรองได้แม่สาวน้อยสูงร้อยยี่สิบประมาณอ้าวขอบคุณหลายๆมาครับผมครับผมเบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอ้ยคือคักมันยางยากเสียได้พี่น้องจักสิยางไปทางใดยางยากยางยากพี่น้องหาจังหวะยางได้เดี๋ยวนี้หาจังหวะยางขอทางเลยเด้อโอ้ยยางยากยางยากพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายอันนี้โซนหนึ่งเด้อพี่น้องอีกโซนหนึ่งทางพี่อีกโซนหนึ่งอยู่ทางพี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งบรรยากาศพี่หลายคนมื้อนี้คึกคักแฮงพี่น้องโอ้ยมื้อนี้สวัสดีครับขออนุญาตมื้อใดได้ของงามมาขออนุญาตเด้อโอ้ยเขาเนาะเขางามเด้อพี่น้องวงเขางามนี่เขาเอิ้นว่าวงเขางามพี่น้องหน้าหมอทองชัดเจนสีสันดีเบิ่งบักพร้าวเพิ่นแข้งขาดีพี่น้องหน้าสวยพี่น้องแม่สาวพร้อมผสมเนาะ
ฟันน้ำนุ่มครับ
ฟันน้ำนมอยู่ฟันน้ำนมสูงร้อยสามสิบได้เนาะ
ประมาณร้อยสาม
ร้อยสามสิบต้นโตยาวพี่น้องควายแม่สาวตัวนี้ต้นโตดีพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นหางงามพี่น้องเออหางงามต้นโตดีนะครับผมเปิดเท่าไหร่
เปิดสามสิบสามครับ
สามสิบสามพี่น้องโอ้ยราคาสามสิบสาม
สาวฟันน้ำนม
สาวฟันน้ำนมเลยนะครับผมเนี่ยเขางามพี่น้องสามสิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะฝากเบอร์โทรเนี่ยมัน
หมูบาทน้อยหนึ่งครับ
โอ้มีมีบาทเนี่ยนิดนึงเนาะมีแป้วนิดนึงอ่ะฝากเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สองสองศูนย์เก้า
สองสองศูนย์เก้าห้อย
ห้อยก้อยครับ
ห้อยก้อยของห้อยก้อยบ่เดี๋ยวนี้
แม่นแม่นครับ
โอ้ของห้อยก้อยทวัดบุรีร้อยเท่านี้พี่น้องโอ้ครับผมอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้สามสิบสามเพิ่นเปิดไว้งามๆพี่น้องอ่ะสวัสดีครับ
ผมขายให้เพื่อน
สวัสดีครับ
อ้าวมาสิจูไปอยู่บ่ขออนุญาตจักหน่อยเนาะแม่สาวหรือแม่ท้อง
เมียท้องว่าง
แม่ท้องว่างอันเห็นใน YouTube เพิ่นอันนี้เยอะได้หอยหมูพี่น้องเพิ่นอันช่องใดผู้สัมภาษณ์เพิ่นดีดี <laughs> แม่นอยู่บ่
แม่น
แม่นเนาะเออเห็นเพิ่นอยู่ในรูปเจอเฟอเลยอ้าวต้นโตดีสูงเท่าใด
สูงร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ดความสูงเพิ่นพี่น้องบ่ทันท้องเนาะ
แม่น
บ่ทันท้องพี่น้องเบิ่งต้นโตดี
สี่เจ็ด
เปิดไว้เท่าใดก่อ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดพี่น้องสูงใหญ่ยาวพี่น้องบ่ทันประกันท้อง
เขาว่าแต่ว่าบ่ได้ตรวจ
เขาว่าอยู่บ่ทันประกัน
เออบ่ได้ประกัน
อ้าวฝากเบอร์โทร
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดสามห้าหนึ่ง
เจ็ดสามห้าหนึ่งพี่น้องห้อยหมูเลยเนาะหรือห้อยหยัง
ห้อยน้อย
ห้อยน้อยตัวนี้โอ้จำผิดละเบิ่งติล่ะโอ้ยจำผิดห้อยน้อยเอ้าขอบคุณหลายๆหมาเด้อเออโอ้นี่ก็แม่น สองตัวเอ้ามาเบิ่งอันนี้ก็แม่สาวบ่
แม่นครับ
โอ้ยตัวนี้งามพี่น้องแม่สาวนี่งามพี่น้อง อุ้ยเบิ่งวงเขาเบิ่งหน้าหมอท้องชัดเจนเลยตาแต้มแจ่มจำชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนพี่น้องกองข้ออุ้ยสุดยอดเลยสูงเท่าไหร่ฮึ
ครับผม สูงร้อย สามสิบเจ็ดบวกครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกพี่น้องต้นโตดีดีพี่น้องต้นโตงามแข้งขางามงามสีสันดีสีดอกเหล้างามอยู่พี่น้องเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เบอร์ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดพี่น้องแม่สาวงาม ถูกไม่เราไม่ก่อแน่นอนงามอยู่พี่น้องเผือกละบาดนี้
เรื่องนี้สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดเผือกก็งามงามพี่น้องต้นโตดี เครื่องดีหางดีอันเพิ่นถือรถเนาะนี่เนาะ
แม่นครับผม
ถือรถแพ้รถมึงหันนี่แหละพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นเผือกห้องสามสิบเจ็ดพี่น้องเผือกตัวนี้
ห้าสิบเจ็ดได้ตัวได้
อันนี้ห้าสิบเจ็ดอุ้ยสุดยอดเอาเบอร์มึงหันนี่บ่หรือเอาเบอร์ใหม่
เบอร์ไม่ก็ได้ครับ
เอาเบอร์ใหม่ก็ได้เอาฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สองห้าสี่หก
สองห้าสี่หกห้อย
ห้อยเติงครับ
ห้อยเติงร้อยเอ็ดเท่านี่บ่
กดซุ่ม กดซุ่มครับกดซุ่ม
โอ้ยกุดชุ่มยโสธร
มันมาน้ำกันนะครับ
โอ้ยห้อยน้อยกับยโสธรตัวนี้กุดชุ่มคือกันโอ้ยจำเพิ่นผิดจำเพิ่นผิดขอโทษหลายๆ
ครับผม ครับผม
สามตัวสามแม่สาว
ครับผม
งามงามมีแต่งามสายเผือกตัวหนึ่งพี่น้องเพิ่นมาน้ำกันจากกุดชุ่มเพิ่นตัวนี้จำเพิ่นผิด <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อมันหมาน
ครับผมครับผม
มันหมานเด้อห้อยน้อยเด้อมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆ
หมันซ้ำได้ให้หมันน้ำเนี่ย
เอ้าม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 าเบิ่งมาสายเนื้อบ่นี่
โอ้ยครับสายเนี่ยครับ
สายเนื้อตัวบักใหญ่เพิ่นเปิดเท่าไหร่
สายเนี่ย ผมเปิดสามหมื่นสี่พันห้าร้อยหนึ่งเลยครับ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อย สามหมื่นสี่พันห้าร้อยตัวบักใหญ่เนาะ
อ้วนเลยเหรอ
อ้วนเนาะ
อ้วนครับมันเตี้ยน้อยหนึ่ง
เบิ่งติล่ะ เตี้ยนิดนึงก็บ่เป็นหยังมันสายเนื้อแนวนี้แหละสายเนื้อเบิ่งบักพร้าวเพิ่นแข้งขาเพิ่น สามหมื่นครับ
สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าร้อยเปิดเด้นี่
เปิดครับเปิดเปิดเออเปิดด้วยนี่
ต่อรองเอาเนาะต่อรองเอาได้อีกเพิ่นว่า
ต่อรองเอาได้ครับ ได้อีกครับ
อ้าวมาจากไสล่ะ
มาจากเลยเท่านี้นะครับ
ร้อยเอ็ดเฮาอ้าว
ข้างศกเสียกนี่นะ
โอ้แถวบ้านสมเสือกอ้าวฝากเบอร์โทรในบัดนี้
ครับ ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสี่สอง
สามสี่สอง
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
โอ้ได้ขายนี่แม่นจะซื้อเอเบียร์ให้กินวะ
สามสี่ห้าร้อยโอเคเลยสายเนื้อพี่น้อง
ครับสามสี่ห้า สายเนื้อสายเนื้อ
ฝากบ้านสมหวังชาแนลกับพ่อเด้อฝากในเด้อครับผมขอบคุณหลายๆมันหมานครับผมอ้าวมาเบิ่งมานี่
โอ้สมบังชแนล คู่นี่ครับ
คู่นี่เปิดเป็นคู่บ่ เปิดเป็นคู่ อุ้ยตัวนี้มาอ้วนเด้ อ้วนเนาะท้องอ่างลางเลยพี่น้องสายเนื้อเนาะ สายเนื้อท้องอ่างลางเลยสีสันดีอ้าวตัวนี้มันตื่นกล้องเอามามามาอีหละมันอยากมาโชว์ก้นสายเนื้อเพิ่นพี่น้องต้นโตดี ลูกมีเรามีก่อได้ตัวนี้พี่น้องมีแต่งามสองตัวบักผู้น้อยเพิ่นแต่ว่างามเด้เนาะสีสันก็ดีพี่น้องเอาไปเป็นพอคอกพอค่ายยังไงเลยตัวนี้สีสันมันดีตัวนั้นคือกันเปิดเท่าไหร่โคมนี่คู่นี้ไหม
เปิดห้าห้าครับ
ห้าสิบห้าเพิ่นขายเป็นคู่พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ งาม ตัวนั้นอยากน้อยแน่เนาะเตี้ยแน่แต่ว่าตัวนี้งามเด้พี่น้อง เนาะมันลึกมันอ่างดีตัวนั้นอ่างดีลึกใหญ่อ้วนเนื้อดี ห้าสิบห้า สองตัวห้าสิบห้าพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ โอ้นี่เพิ่นมีเบอร์โทรพี่น้อง ศูนย์หกห้า สองเจ็ดห้า หกหนึ่งหนึ่งศูนย์พ่อพงเนาะร้อยเอ็ดเท่านี่บ่ร้อยเอ็ดเท่าพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้บักหนุ่มหน่อยสองหนุ่มหน่อยงามอยู่พี่น้องห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้อีก โอเคครับขอบคุณหลายๆมันๆครับผมเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบุ้ยคือคักแฮง ย่างเข้าไปอีกย่างไป โอ้ย ทางนี่พี่น้องมาเบิ่งควายใหญ่เพิ่นพี่น้อง ควายงามควายหลายอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้บรรยากาศคึกคักอยู่ โอ้ยทางนี้พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขาย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง คึกคักพอสมควรอยู่มื้อนี้ ฟ้าฝนกะลงพี่น้อง เบิ่ง บาดสมว่าสิพาย่างไปพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปครับผม
เอออ้าวอัน ที่แรกรายงานตัวก่อน
สองจะว่าจะจะออกเขาห่างครับ
โอเคครับผมว่าจังไดครับ
ออกจะออกออกว่าห่าง
ออก เออ
ออกจะออกออกว่าห่าง
โอ้ออกหัวห่างโอ้ยพี่น้องไม่พอคนดังออกหัวห่าง
ครับผม
เพิ่นดังทาง YouTube เด้พี่น้องผู้ใดเคยเห็นเห็นบ่พี่น้อง
ช่อง เอ็มเค Channel
ดังเด้นี่ โอ้ยอ้อช่องหยังก่อน
เอ็ม เค Channel
เอ็ม เค Channel นี่คนดังมาพ้อคนดังเพิ่งเห็นครั้งแรกในสนามชมภูบุตรมาดูอยู่บ่ครับมาบ่อยบ่
ไม่รู้ครับ
มาดูอยู่
ครับผม
อันมาสายควายมื้อนี้ธรรมดาเลี้ยงงัวบ่
ครับผม
โอ้บ่โอ้ยธรรมดาเห็นเพิ่นตลอดเลยอยู่ใน YouTube ผมก็ติดตามเพิ่นอยู่ อ่าเอามาจังไดมื้อนี้สองตัว
สองตัวครับผม
มาสามตัว
สองตัว <laughs> สามตัว
สามตัวครับใครแล้วครับ
เอายกนิ้วกันนะสามตัว โอเคถูกต้องเลยเอาไล่นี่เท่าไหร่ครับนี่
สองแปด
สองแปดครับ
สองแปดต้นนั้นนะครับ
สองสาม
สองสามครับ
สองสามครับ
ครับผม
สิขายมือนี่บ่ครับ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรในอยครับสัน
ไม่ได้ทำเองครับ
โอ้ ที่เอานะเพื่อน อ้าวเดี๋ยวเด้อเอาไหมเอาไหมเอาไหมเท่าไหร่ก่อนนี่
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปดให้เบิ่งซะก่อนสองหมื่นแปดพี่น้องตัวนี้เอาตัวนั้นเด้
ตัวนี้สองหมื่นสาม
สองอย่างก็ตัวนั้น
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามตัวนั้นเด้อพี่น้องตัวนี้สองหมื่นสามต่อได้เลยเพิ่นว่า
โตได้เลย
ส่งอยู่บ่
ส่งครับ
จูงไปส่งหรือสิเอารถไปส่ง
รถครับผม
<laughs> เอารถผม
ครับผม
อ่าครับผม
ครับครับ
อ่าส่งได้จากโล
สองครับ
<laughs> ส่งได้สองโล
ครับผม
โมเมนเอาไหม <laughs>
บ่เอาพ่อลอยโลดติ
โอ้บ่บ่บ่เอาบ่ลอยโลด <laughs> โอ้ย
ถามมันถามเบอร์โทรได้ก็เป็นเป็น
มาพ่อคนดังมาพ่อคนดังเอาพี่น้องอ่ะมาพ่อเอาเอาเอาดีๆบาดเอาสองสาม
ครับ
สองแปด
ครับ
โอเคสองผู้สายเหนือเพิ่นพี่น้อง
แมนครับ
โอเคครับเอาฝากเบอร์โทรบาดนี้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าสามสองสอง
เก้าสามสองสอง
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้าเอาฝากช่องเพิ่นแหน่ช่องหยังก่อน
เอ็ม เค Channel
เอ็ม เค Channel ฝากที่ตามนำแหน่เด้อพี่น้องคนดังแห่งเมืองร้อยเอ็ดเนาะ
โกสุมครับ
โอ้โกสุมสารคาม
สารคามครับ
โอ้สารคามพี่น้องผมก็เบิ่งเพิ่นอยู่ตลอดอยู่หัวขวัญเพิ่นอยู่ดีดีตัวเพิ่นฮอดได้ขี่ม้าเพิ่นก็เคยเห็นเพิ่น <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆมันๆครับผมอ้าวมาปิดคลิปกับ
มาหาพญาแต่โรด
ห้อยแตะบาดนี่ ปิดคลิปได้ห้อยแตะปิดคลิปเลยมันคือจูงหลายแต่บาดนี่ป้าโธ่แม่ลูกลูกเพิ่นคือสวยแต่สีเหลืองอุยหุย
แม่ลูก โอ้
แม่ลูกเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้อง
สามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปดพันวงเขาดีอยากตาแต้มจำจำอยู่แม่เพิ่นแต่ว่าลูกสาวงามเหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง
อยากตาเตรียมแจมจับ นั่น
อันนี้เด้ไล่ละ
ตัวละสองหมื่นห้าพันหาราคาเดียวกัน
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยต่อรองได้ราคาเท่ากันพี่น้องสาวหน่อยหน้าหมอท่องชัดเจนพี่น้อง
ต่อรองได้บ่ว่า แบบไหนถูก เบิ่งเอาเลยนางงาม
อ่ะสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อพี่น้องนี่
โอ้โหจะเตะขั้วเธอ
ห้อยแตะใดมา
นั่น
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยสองตัวพี่น้องมีแตาตมงามพี่น้องสูงร้อยยี่สิบห้าได้ทั้งสองตัว
เรียกเอาเลยตัวไหนตัวไหน ตัวอะไรอีก
เบิ่งตนตัวแม่สาวหน่อยพี่น้องต่อรองได้อีกเพิ่นว่า
ตัวอะไรอีกถือ
อ่ะ
ตัวจะเตะมาถือ
แม่ลูกเท่าไหร่ก่อสาม
สามหมื่นแปดพัน
สาม สามหมื่นแปดพันแม่ลูกสามหมื่นแปดพันอยากต่อรองได้นะ
อยากอยาก ต่อรองได้ลูกแม่
แม่เพิ่นแม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบสามบวกได้พี่น้อง
แม่สูงร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าเพิ่นว่าห้อยแต่เพิ่นวัดแล้วร้อยสามสิบห้าพี่น้องเขาหัวตะวัด
เขาเจ้าแทก ต่อได้อีก
นี่ลูกเพิ่นพี่น้องต่อรองได้อีกเพิ่นว่า
พอท่านเบิดห้องก็ได้ขายสาม้
โอ
ตัวหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนั่น
ใส่ เท่าไหร่ก่อ
ตัวแม่น่ะหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทโธ่
ครับผม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันนี่ตัวนี้
ผูกไว้หัน แมน
นี่ตัวนี้ได้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันพี่น้องเขาห้อยแตะได้นี่
แมน เออแม่ผูกไว้อยู่หันเขาเจ้าของเขาเบิดล่ะ
โอ้ยผูกไว้ เดี๋ยวก็ได้ขายเบิดเพราะว่ามันขายถือพี่น้อง
ขายโครงการดอกตัวอะไรอีก
เออ ต่อได้อีกคนว่าเอาฝากเบอร์โทรให้แต่บัน
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสามห้อยแตะ
พญาแต่ค่อยหน่อยค่อยถือ
โอเคครับบ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีผู้ใดสนใจโทรไปเล่นน้ำก็ได้โทรไปละต่อควายก็ได้เนาะ
บาจะพือตำบลตะกะพือพุทธการ เออบ่เป็นหยัง เออ
มีแต่ถือๆคนว่า
เอฟซีขายแท้ถือดอก
เอฟซี
ต่อรองได้อีกเด้อนี่ใกล้ใกล้สิได้ขายแล้วละสองตัวเนี่ยเขาจะต่ออยู่
ครับผม ครับผม ใกล้สิได้ขายแล้วเพิ่นว่าอ้าวผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม
แมน ครับครับสวัสดีครับ
บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกมาสำรวจราคาควายก็ได้ประมาณนี้พี่น้องนะครับผมก็ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมื้ออื่นวันที่สิบสี่พฤษภาคมอย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับผมใส่สิทธิ์เลือกตั้งสสเนาะมื้ออื่นพี่น้องก็อย่าลืมเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบเนาะพี่น้องอย่าตามกระแส
เออมืออื่นตัว แม่ เออถูกต้องถูกต้อง
เอาตามที่ของมักกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ
สิปิดคลิปเลยตัวนี่
อ่ะปิดชีพแล้วเด้
โอ้ยกลับกันแล้วมาแต่เช้า
<laughs> ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจ
เอาไปแต่ทันผ่า
จงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออ่ะครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับน้ำเนี่ย
นะครับผม
โอเคครับผมสวัสดีครับ